คุ้มสุดๆขนาดนี้กับแคมเปญโปรแรงสนั่นมนุษย์เงินเดือน ออกรถเดือนนี้จ่ายอีกทีปีหน้า
คุณแอนครับ เดี๋ยวผมขอประวัติคนไข้ที่ชื่อคุณแอนหน่อยครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
ได้ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ของคนไข้นะครับ สวัสดีครับ ผมนายกิจจรวัฒน์หายะครับ เป็นนายแพทย์ที่เพิ่งเริ่มทำงานได้ สาม เดือน ผมต้องเดินทางไปใช้ทุนที่ต่างจังหวัดทำให้ผมจำเป็นต้องมีรถยนต์ในการเดินทาง และในช่วงปัญหาเศรษฐกิจปัจจุบันที่เงินเฟ้อมาก ค่าครองชีพในปัจจุบันก็สูง ทำให้ผมต้องวางแผนในการใช้จ่ายให้ดี ผมจึงเลือกซื้อรถที่โตโยต้าสุวรรณภูมิ เพราะที่นี่แคมเปญซื้อรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า แคมเปญนี้ทำให้ผมสามารถวางแผนการเงินระยะสั้นได้ ทำให้ผมสามารถสำรองเงินในช่วงนี้ไว้จ่ายในอนาคตได้อีกด้วย
นี่คือหลาย ๆ เหตุผลที่เราแนะนำให้ใช้แคมเปญโปรแรงสนั่นมนุษย์เงินเดือน กับข้อเสนอสุดพิเศษ สี่ ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ฟรีค่างวดล่วงหน้า ห้า เดือน ต่อที่ สอง ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้คนค้ำ ต่อที่ สาม ใช้เงินออกรถเพียง สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้น ต่อที่ สี่ บุคลากรทางการแพทย์ได้ส่วนลดเพิ่ม สองหมื่น บาท และออกรถเดือนนี้จ่ายกันอีกทีปีหน้ากันไปเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โตโยต้า สุวรรณภูมิทั้ง สาม สาขา
เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด